นะครับตอนนี้เรือเรือสูสีกันอยู่เรือสูสีกันอยู่หมู่ที่สองหมู่ที่สองตามมาหมู่สองตามมาหมู่ที่สามว่ายังไงหมู่สามหนีไหมตอนนี้ยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะไม่มีใครนำใครตอนนี้ยังสูสีกันอยู่หมู่สองกับหมู่ที่สามหมู่ที่สองหมู่ที่สามหมู่ที่สามผู้ใหญ่วุฒิเดชหมู่ที่สองผู้ใหญ่สันติตอนนี้กำลังสูสีดูดีกันอยู่ หมู่ที่สามอยู่ฝั่งบ้านปากบังหมู่ที่สามฝั่งปากบังหมู่ที่สองอยู่ฝั่งท่าลาดหมู่ที่สองอยู่ฝั่งท่าลาดตอนนี้หัวเรือสูสีดูดีกันอยู่เหลือประมาณห้าสิบเมตรถึงสนามห้าสิบเมตรถึงเส้นชัยตอนนี้ยังไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะยังสูสีดูดีกันอยู่หมู่ที่สามตามมาหมู่สามตามมาหมู่ที่สองหนีหนีไปไหนหนีไปไหนฉันจะตามหมู่ที่สามตอนนี้หมู่ที่สามนำไปนิดๆหมู่ที่สามนำไปนิดหมู่ที่สองตามหมู่ที่สองตามมาสองตามมาหมู่ที่สามหนีเธอจะหนีไปไหนฉันจะตามเธอหมู่ที่สองจำมือบึดจำบึดบึดจำบึดหมู่ที่สองบึดจำบึดตามหมู่ที่สามอยู่ตอนนี้หมู่ที่สามนำไปแล้วอยู่ฝั่งบ้านปากบังหมู่ที่สองอยู่ฝั่งท่าลาดตอนนี้หมู่ที่สามนำไปนำไปนิดๆนำไปนิดๆ แล้วผลปรากฏว่า ลำที่เข้าที่หนึ่งคือหมู่ที่สาม